คลิปหน้าเราถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเดี๋ยวก็ สวนหลังบ้านเดิมนะ
ส่วนหลังบ้านนะทำอาหาร
ทำอาหารเหมือนเดิมนะ เพราะช่วงนี้มัน โควิดยังไม่ลดเลยนะ
ต้องอย่างนั้นแหละ
แต่ว่าตอนนี้ผมว่า ไปตัดผมก่อนดีกว่า
เออลืมวัดลืมตัดผม
นะเพราะว่ายาวเกินแล้ว ตัดผมหน่อยนะ
ซอยออกดิ ซอยออก
ไป เดี๋ยวพาไปร้านแจ๋วๆแถวนี้
ร้านเด็ดใช่ปะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าจะออกมาทรงอะไร
<laughs>
<laughs> ไป ขอแบบ ทรงที่แบบ ร้อยหมดอ่ะ เอาแบตเตอรี่มาไถเลย พอต้องไว้หน่อยน่าจะเป็นคนป่า โอ้จองคิวเลยคิดดูเลยเหี้ยเพื่อหัวนี้หัวเดียวอ่ะ นี่ร้านน้องสาวขอฝากไปด้วยนะครับ ร้านน้องสาวผมเองฝากด้วย
ร้านหลานร้านหลาน
น้องมีแฟนเนี่ย ไม่ถ้าตัดไม่ได้ก็ไถหัวไปเลย skinhead ไปเลย ถ้าลองทรงได้อยู่
อืม
จะซอยแบบนั้นไหนให้สั้นแล้ว นี่น่ารักเหรอหนูผู้หญิงกันด้วย คนน่ารักอ่ะ อย่าแซวหน้าม้าหนู อันนี้ในรอบ10 กว่าปีนะครับที่เข้าร้านตัดผมเนี่ย
สีให้ยาตัดให้
แหว่ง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 ไงอ่ะ หนีก็ร้านทำผมด้วยนะ ช่างตั้งแคมป์ก็เข้าร้านตัดผมด้วยนะสุดยอดนะ ร้านตัดผมชายไม่เข้าเข้าร้านเสริมสวยอ่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยครับ ได้ส่งมาแล้ว เปิดข้างต่ำหลังลากไซ หมุนโชว์หน่อย
จะได้เลิกเสยทีหารำคาญแทน โอเค
ต้องขอขอบคุณ นี่ครับ เสริมสวยbyพลอย ทำได้ร้านนี้แย่เลย ไป กลับบ้านได้
ไปกลับบ้านเถอะยี่ขี่มอเตอร์ไซค์มา